สิบเก้าธันวา ครอบครัว
นมเย็น
แก๊งคนน่ารัก
สวัสดีค่ะ พี่ประกายดาวสุนทรนะคะ หรือว่าพี่ดาวเป็นประธานชมรมนมเย็นนะคะ ก็รู้สึกยินดีและก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ วันนี้ที่ได้เห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนมเย็นนะคะ มากันแบบหน้าตาสดชื่น แจ่มใสนะคะ แล้วก็สุขภาพดีกันทุกคน แล้วก็ที่สำคัญคือแต่งตัวสวยมากๆเลยนะคะ พี่ดาวก็ครั้งแรกเหมือนกันที่ได้แต่งตัวแบบนี้นะคะ ก็สำหรับงานนมเย็นนะคะ เราเนี่ยจะได้เจอกันปีละครั้งในเดือนธันวาคมนะคะ ก็สมาชิกมาแล้ว happy กันทุกคนนะคะ มีของขวัญติดไม้ติดมือนะคะ ก็สำหรับปีนี้นะคะ พี่ดาวก็จะขอฝากคำอวยพรปีใหม่นะคะ ให้กับ พี่ๆน้องๆนมเย็นทุกท่านนะคะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขอคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกป้องคุ้มครอง พี่น้องนมเย็น ตลอดจนครอบครัวให้มีความสุขตลอดไปเทอญขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่หนิงนะคะ คณิษฐาหมื่นเมือง ขอกราบขอบพระคุณ คุณหมอ พยาบาล เจ้าหน้าที่ แขกรับเชิญ และสมาชิก ชมรมนมเย็นทุกๆท่านนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานปีใหม่ของชมรมในวันนี้นะคะ ในฐานะประชาสัมพันธ์ ดีใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่เห็นทุกๆท่านแต่งกายกันมาอย่างสวยงาม ในตรีมคาวบอย คาวเกิร์ลของเรานะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงจะได้รับความสนุกสนาน ได้รับความรักความอบอุ่น และได้เติมเต็มกำลังใจซึ่งกันและกันในวันนี้นะคะ ท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ขออนุญาตอวยพรปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆ ชาวนมเย็นที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะ รู้สึกอบอุ่นแล้วก็มีแต่รอยยิ้มมีความสุขมากๆเลยค่ะหนึ่งปีที่พวกเรารอคอย แล้วก็รอคอยที่จะมาเจอกันวันนี้ใช่ไหมคะ พี่นุชนะคะ ขอเป็นอีกหนึ่งตัวแทนขอกล่าวคำอวยพร วันปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดให้สมหวังทุกสิ่งอย่างนะคะ แล้วพบกันในงานปีใหม่หน้าสำหรับปีใหม่วันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนเต็มที่นะคะ รักนะ นมเย็นหน้าบ้าน
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดีขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็น วันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ให้รักเธอหมดใจ